ทำไมถึงใช้เป็น d&b นะพี่เพราะว่าลำโพงเนี่ยค่อนข้างเป็นแบบแบรนด์สูงมาก
ก็เป็นการตัดสินใจของลูกค้าด้วยครับว่าเขาอยากจะได้เป็นแบรนด์นี้อะไรประมาณนี้ คือเราเน้นแบบตามใจลูกค้าจริงๆ คือถ้าลูกค้าอยากได้แบบไหนเราจัดให้แบบนั้นเลย
โอ้ดูแอปควบคุมหน่อยครับว่าใช้เป็นอะไรยังไงบ้างครับพี่
ในหน้าตาอย่าเพิ่งไป fix แล้วกันเราสามารถเขียนเป็นแบบไหนก็ได้
ครับ
แต่ในตรงนี้อาจจะต้องการให้คนที่ทำงานเขาทำงานสะดวกขึ้น
อยากจะแบบให้มันเป็นปุ่มเป็น scene เลยเปิดเป็นดีเจกดปุ่มนี้เปิดเป็นเพลงกดปุ่มนี้อะไรอย่างนี้ก็เรียกทั้งหมดได้ต้องมีคนจูนที่ไม่ธรรมดาแน่ๆเลยอันนี้ใครเป็นคนจูน system หรือว่าเป็นคนแบบ manage organize อะไรต่างๆให้ครับ
อันนี้เป็นทีมของ d&b สิงคโปร์ครับ
ก็เรียกได้ว่าถ้าเกิดระบบไหนที่ลงเป็น d&b เนี่ยสามารถที่จะ service ในส่วนของการจูนจากทีมสิงคโปร์ได้ด้วยทำให้มั่นใจได้ว่าเป็นไปตามมาตรฐาน d&b กำหนดมาอย่างแน่นอน วันนี้เราก็มาอยู่กันที่ร้าน Tulum Sky Bar นะครับเอกมัยนะครับแล้วก็พี่โป้อีกเช่นเคยที่มาลงระบบที่ร้านนี้นะครับเดี๋ยวให้พี่โป้ลองเล่าหน่อยดีกว่าว่าระบบร้านนี้มีอะไรบ้างครับพี่
ระบบร้านนี้ก็เป็นด้านนอกของ Sky Bar ครับ ก็จะมี PA แล้วก็ลำโพงรอบๆทั้งหมดที่เป็นโปรยเป็น d&b ทั้งระบบเหมือนกันครับ
ลำโพงทั้งหมดนี้ประมาณกี่ใบครับพี่
ถ้าด้านนอกก็ประมาณ 8 มี 12S
ครับ
แล้วก็ 8S
ครับ
แล้วก็ 18S ตรงนี้จะซ่อนไปตามจุด
เพราะว่าลักษณะร้านเป็นลักษณะแบบบาร์เปิดเป็นดาดฟ้าเนาะแล้วก็มีส่วนอื่นอีกไหมครับ
เป็น indoor ครับ ก็จะเน้นเป็นเบาๆ ฟังสบายๆ ลำโพงที่ใช้จะเป็น 44S sub เป็น 12S ตรงบูธดีเจใช้เป็นมอนิเตอร์จะเป็น 8S และในส่วนของห้อง VIP จะใช้เป็น 5S ส่วน sub จะเป็น Bi8 ก็เน้นเป็นดีเจเหมือนกันครับ
ลักษณะการใช้งานของเครื่องเสียงที่นี้ก็คือเป็นดีเจล้วนเลยใช่ไหมครับพี่
เป็นดีเจล้วนครับ ใช่ครับ
ก็เน้นเปิดเพลงเน้นอะไร
เป็นเทคโนอะไรอย่างนี้อย่างเดียวครับ
ทำไมถึงใช้เป็น d&b นะพี่เพราะว่าลำโพงเนี่ยค่อนข้างเป็นแบบแบรนด์สูงมากแล้วก็ราคาสูงมากด้วยอะไรเงี้ย
จริงกลับไปที่ลูกค้าเหมือนกัน คือลูกค้าอยากให้เรานำเสนอด้วย แล้วก็ทางทีม AT
ครับ
ก็มีไอเดียกับบางแบรนด์แล้วก็พยายามให้ลูกค้าได้แบบฟัง ก็เป็นการตัดสินใจของลูกค้าด้วยครับว่าเขาอยากจะได้เป็นแบรนด์นี้อะไรประมาณนี้ คือเราเน้นแบบตามใจลูกค้าจริงๆ คือถ้าลูกค้าอยากได้แบบไหนเราจัดให้แบบนั้นเลย
โอ้ด้วยความที่มันเป็นระบบเสียงที่แบบมีความค่อนข้างซับซ้อนมีหลายโซนหลายจุดอะไรเงี้ยใช้วิธีการจัดการควบคุมอะไรยังไงบ้างพี่
คือเมื่อก่อนเราจะมีเรียกว่ามิกเซอร์ที่เป็นโซนคอนโซลกลางแต่ทางร้านตรงเนี้ยพอมันมีหลายโซนปุ๊บเราควบคุมยากบวกกับมันเป็นโชว์แค่ดีเจ
อ่าฮะ อ่าฮะ อ่าฮะ
อันนี้เราจะใช้แค่ AHM 32 ตัวเดียวมาเป็นตัวที่ปล่อยสัญญาณให้กับลำโพงทั้งหมด
เดี๋ยวขอดูแอปควบคุมหน่อยครับว่าใช้เป็นอะไรยังไงบ้างครับพี่
ก็จะเป็น CC App ครับที่ใช้กับ
ครับ
AHM ตัวนี้ ที่จริงในหน้าตาอย่าเพิ่งไป fix แล้วกันเราสามารถเขียนเป็นแบบไหนก็ได้
ครับ
แต่ในตรงนี้อาจจะต้องการให้คนที่ทำงานเขาทำงานสะดวกขึ้น ตรงจุดนี้มันจะมีของภาค Input ภาค Input ก็คือขาเข้าก็จะเป็นของ DJ ด้านนอก DJ ด้านใน แล้วก็จะเป็นเปิดเพลง music ปกติของโซน
ครับ
outdoor ก็จะมีเป็น main LR แล้วก็มี fill มี side sub DJ แล้วก็ VIP sub VIP
อ๋อก็คือ1ก้านสไลด์ต่อ1ลำโพงเลยใช่ไหมครับ
ถ้าดูจาก repeater มันจะเป็น LR ก็จะเป็น2ใบอะไรเงี้ยครับ คือถ้าเกิดเป็น
อ๋อ
1 ก็จะเป็นใบเดียวอะไรเงี้ยครับ
ครับก็ทุกใบก็สามารถ balance ความดังเบา
ความดังเบาได้ ก็ในส่วนของ Indoor อันนี้จะครอบคลุมอยู่แล้ว
ครับ
เล่นว่าดังทั้งจุด
ก็จะมีอยู่ทั้งหมด
Main LR Sub แล้วก็ห้อง VIP อีกห้องหนึ่งใช่ครับ
อ๋อก็จะเป็นห้องแยกสมมุติว่าเราอยากจะเบาเสียงของห้อง VIP เราก็แค่เบาในส่วนของตัว VIP อย่างเดียว
เบาได้ครับใช่ครับ หรือว่าอยากจะเปิดเพลงแยกก็สามารถทำได้เลย ตัวนี้ด้านข้างมันจะมีคำว่า Music ใช่ไหมครับตัวนี้เราเขียนขึ้นมา
ครับ
เพื่อให้มันตอบสนองเรื่องอิสระในการเปิดเพลง ถ้าเราอยากจะเปิดเพลงเราก็ดันสไลด์ปกติ แต่ถ้าเกิดเราจะปิดเพลงก็คือกดปุ่ม Music ให้เป็น mute
อ๋อให้เป็นสีแดง
ก็เป็นตัวแดงใช่ครับ หรือว่าจะเปิด DJ DJ ก็สามารถ on ขึ้นได้เลย หรือว่าจะเพิ่มเติมมากกว่านี้ แต่ว่าเดี๋ยวเร็วๆนี้เราอาจจะต้องมาเขียนให้ลูกค้าเพิ่มก็จะมี config บ้าง
พวกโปรแกรมอะไรพวกนี้สามารถเขียนได้ตามใจลูกค้าเลยใช่ไหมครับว่าแบบอยากจะแบบให้มันเป็นปุ่มเป็นซีนเลยแบบเปิดเป็นดีเจกดปุ่มนี้เปิดเป็นเพลงกดปุ่มนี้อะไรอย่างนี้ก็เรียกทั้งหมดได้
ได้ครับได้ครับ ใช่ครับ คือด้วยตัว AHM ผมว่ามันพิเศษตรงที่แบบมันสามารถใช้ Stage Box ในตัวรุ่นที่เป็นแบบว่า Allen & Heath
ครับ
ที่ใช้วงดนตรีได้อะไรเงี้ยครับ สามารถเพิ่ม channel ตรงนั้นได้
ก็คือรองรับวงดนตรีสดได้ด้วยถ้าเกิดต้องการ
ได้คือถ้าเราเขียนเป็น mix ก็เขียนเป็น mix ได้เลย
ทีนี้ผมได้ข่าวว่าระบบที่ไม่ธรรมดาแบบนี้ต้องมีคนจูนที่ไม่ธรรมดาแน่ๆเลยอันนี้ใครเป็นคนจูน system หรือว่าเป็นคนแบบ manage organize อะไรต่างๆให้ครับ
อันนี้เป็นทีมของ d&b สิงคโปร์ครับ เขาก็จะมีเครือข่ายในไทยด้วยที่มาดูหน้างานให้เรา แล้วก็คอยจูนคอยตั้งระบบทุกอย่างให้เรา
ก็เรียกได้ว่าถ้าเกิดระบบไหนที่ลงเป็น d&b เนี่ยสามารถที่จะ service ในส่วนของการจูนจากทีมสิงคโปร์ได้ด้วย
ใช่ครับ
ก็ทำให้มั่นใจได้ว่าเป็นไปตามมาตรฐาน d&b กำหนดมาอย่างแน่นอนถ้าเกิดลูกค้าอยากจะได้ระบบร้านอะไรประมาณนี้ต้องติดต่ออะไรยังไงบ้างครับพี่
ถูกต้องครับ ครับ สามารถติดต่อที่ Facebook Official ของ AT แล้วก็ Line Official ของ AT ได้เลยครับ ถ้าต้องการสเปคแบบไหนสามารถโทรมาปรึกษาทางเบอร์ของ AT ได้ทุกช่องทางเลยครับ
โอเคครับผมถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทีมงานทำคอนเทนต์ดีๆอย่างนี้ต่อไปด้วยนะครับผมถ้าใครมีข้อสงสัยอะไรทักมาที่เพจ AT ของเราได้หรือว่าคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ